ย่างไปหายาย ยายกำลังเก็บผักอยู่ ในสวน สะออนสวนเรา แดดร้อน โอ้ ไปเบิ่งยายเก็บผัก โอ้ มีรถแคมปิ้งอยู่สวนพร้อม โอ้ย อ่อนซ้อนสวนผักยาย ผักกำลังงามยายเอ้ย โอ้ นี่ตีต้นเชอรี่เพิ่น <laughs> อยู่ใส่คน เป็นลมแดดหรือยัง <laughs> เป็นไหน <laughs> โอ้ย เดือดร้อนแม่ค้าแล้วกู
เปิดไทยเปิดหัวได้อยู่
เออ ป้าที่พ่อยแม่ข่อย
ผักกำลังงาม
เออเอออุ้ยตายตายข่อยบ่เข้าไปเด้อข่อยย่านข่อยเป็นลม <laughs>
ผักกำลังงาม
อันนี้สวนผักบุ้งเนาะมื้อนี้ผักบุ้งนี่ผักบุ้งเราอุ้ยป้าที่ตัวฮ้อนฮ้อน
ผักกำลังงามซึ่งฮ้อนก็กำลังฮ้อน
เอ๊ะ เออ
เพิ่นยี่สิบองศามื้อคืนนี่
เที่ยง เที่ยงพอดี ตอนนี้สามสิบ
แม่นี่มัน
ตอนนี้สามสิบองศา
จะบ่ปานใดนี่มื้อนี่
จ้า
เพราะว่าฮ้อนอยู่แต่ว่า
ป้าดหอมผักอีตูอืม
เปิด เปิดหัวเปิดท้ายมันก็เลยพออยู่ได้พี่
หอมผักอี จ้าจ้าเออ เปิดหัวเปิดไทย <laughs> เอาเบื้องหลังแม่ค้า
เปิดเปิดหัวนั่นน่ะเปิดหัว
<laughs> เบื้องหลัง
เอาเบื้องหลัง เอาเบื้องหน้าแม่เบื้องหน้า
เบื้องหลัง เบื้องเบื้องหน้า <laughs> อุ้ยหอมยางค่ะมันหอมผักอีตู
แม่น
อืมอืม
เอาเบื้องหน้าแม่ค่ะแน่
จ้าเอาแล้วเอาแล้วเอาเบื้องหน้า
เบื้องหลังมันตุปุ้มตุปุ้ยโพดแม่ค่ะ
<laughs> คือกันคือกัน
พี่บ้าเลย
โอ้สะออนเอองามหลายงาม
เฒ่าแล้วแม่ค่ะก็ได้ตกมาปีนี้เฒ่า
จ้า เท่าแล้วพะนะทั้งนี้เท่าใดก็ <laughs> หาสิบคือกันตัว
ตกมาปีนี้
ไปโอ้ยออกออกจากสวน <laughs> ปานเตาอบเด้นี่ก็ได้
ปานเตากบนี่ค่ะ
ปานเตาอบเบิ้งข่อยสะออนบัดออนอันเบิ้งเด้อข่อยเบิ้งต้น
ไปไปพาหลานพาหลานมานั่งเก็บหมากอันนี้กินเนี่ย
ข่อยเบิ้งเอ้ยเชอรี่เราเบิ้งเชอรี่เชอรี่
เอิ้นหลานมานั่งเก็บกินเนี่ย
อ๋อเพิ่นอันอยู่ในร้านอยู่ในร้าน
ในร้านสิ
จ้าป้าดที่ถั่วใหญ่
คือว่าอ่อนเพิ่นมาเก็บมา
ไอ้เชอรี่เบิ้งเบิ้ง
นั่งอยู่เก้าอี้เห็นบ่ฮ้อนปานใด
เออเออเดี๋ยวเดี๋ยวสิบอกมาเบิ้ง
ที่ได้บรรยากาศดี
ไปขึ้นเจ้าขึ้นได้บรรยากาศดีไทยใหญ่บ่มีรถแคมปิ้งแหมเมื่อนั่งกินตำหุ่งอันบาร์บีคิวนี่เนาะเห็นอยู่ในคลิปเมื่อวานนี่
แม่น
เอ้ยเฮ็ดบาร์บีคิวอยู่นี่นี่นี่
ไปไปถ่ายเอาถ่ายรูปเอา
เออเออโอ้เชอรี่หนึ่งหนึ่งต้นเนาะสองต้นสามต้นสี่ต้นจักหน่อยบ่อึดกินเด้นี่ปีต่อไปนี่ยายมาเชอรี่กำลังสุกกำลังสุกเลยเชอรี่เออยายขายแค่กิโลละห้าบาท กิโลละห้ายูโร ขายถือๆกินสดๆจากสวนเลยไหมยังบ่ทันแดงคักแต่ว่า อันนี้ออกออกสมๆอยู่ ยังบ่ทันได้ใหญ่คักปานใดพุ่น แดงๆก็มีแบบว่า เฮ้ยแดงแล้วแดงแล้วแบบ แบบสุกๆหวานๆ นี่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 สีคำๆมังสีนี่สิหวานคักนี่ นี่แบบนี้ละหวาน เดี๋ยวสิเอามากินพวงนี่ละ กินกันเนอะ <laughs> สดๆจากสวน ยังบ่ทันหวานเพราะมันยังบ่ทันได้แดงคัก เดี๋ยวสิหาเด็ดอันน่ะเนยอันแดงๆกิน อ่า พวงนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวสิหาซองพวงแดงๆ แหม มันอยู่สูงเอาบ่ได้อะ ไอ้หมูอันแดงๆ พอยายเราเก็บไปเข้าไปขายในร้านแล้วมันก็เลยเหลือแต่ลูกยังบ่ทันได้สุก
เด็ดมาเลยเด็ดมาเลย
เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ
เด็ดมาสามสี่กิ่ง
นี่เด้อจริงนี่เด้อเด็ดเด้อ
เออ บ่บ่หักเออได้ได้คือกันหันละหันละหันละถือ
ฮะ เอา เออ
เจ้าก็ไปแต่ง
นี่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 
เออ
พูนนะเฮ้ยสะอ่อนงาม
นั่นน่ะนั่นน่ะอยู่นั่นสองกิ่งนั่นมาอีก
ฮะ อ๋อเดี๋ยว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 ข่อยทำงานแค่สามขันหนึ่งได้นี่ข่อยฟาดสี่ขัน <laughs> เดี๋ยวเอาพวกนี้ไว้ก่อนเอายายถือไว้
อ่าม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 า
อันไหนนี่ตี
เออนั่นละ
ระวังหวอข่อยออกเด้ออุ้ยพวงนั่นก็งาม
เออ บอยบ่เห็นดอกเออนั่นละมันงามนั่นแล้วขึ้นไปอีกยายจัดไปให้อยู่นี่
พวงนั่นก็งามเพียงได้สิเอาได้ที่นี่
อู้ได้มาขึ้นเก้าอี้หักวะเนี่ยอู้ระวังเด้อเนี่ยมีคนขึ้น
อุ้ยอุ้ย
เก้าอี้หัก
อุ้ย เอ๊ะสองอุ้ยงามงามอ่ะ <laughs> นี่งามงาม
พอก่อน ลงมาก่อนเจ้า
นี่นี่อยากได้พวงนี้
ขึ้นอีกที่คันขึ้น
ยันยัน
ขึ้นอีกคันนึง จับน้ำแม่มือนึงน่ะเออ
โอ้ยยันหัวออกก็พองยันหัวออก
บ่ต้องย่านหัวออกดอกย่านเจ้าของตกนั่นน่ะ ไว้นั่นนะมันน้ำน่ะมันงาม
ล้นล้นล้น
<laughs> มันวะ เออ
โอเค น่ะงาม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 โอ้สวยสวยไปไปไปอันนี้ก็
เออ น่ะน่ะ มาบัด อืมงามเนาะตรงเนี้ย
เอามันล้นข้างตัวเนี่ย
เออล้นขางมันจะหน่อยงามๆปาดพอมันแดงซ้ำๆอืมงามพี่สวยแซ่บนั่นแหละ
ไป โอ้ปีนี้ปีนี้ได้กินเชอรี่เนาะงาม อืมหวานหวานกรอบอร่อยเออสะอ่อนสวนเล่าใหญ่
เอา
ปลูกผักปลูกหยังขาย ข้างในปานเตาอบ นี่แหละสวนเรา สวนใหญ่ปลูกผักขายสุยาง ไปแล้วเข้าร้านบัดนี้ฮ้อน ย่างเข้าร้านก่อน ไปลบแอร์ข้างในร้าน เดินทางกลับบ้านแล้วจ้า ลูกสาวยายภาขับรถมาให้จ้า ขอบคุณที่รับชมเด้อจ้า สวัสดีจ้า